สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่อง Death's Game เกมท้าตาย เป็นซีรีส์ที่ถูกสร้างจากเว็บตูนนะครับ เอาจริงๆเป็นซีรีส์ที่ผมตั้งใจจะดูนานแล้วแหละ แล้วก็ยังไม่ได้ดูเลย แล้วก็ ช่วงปีใหม่อ่ะ ผมมีโอกาสได้ดู แล้วก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้แม่งสนุกขนาดนี้เลยเหรอ ก็เลยอยากจะรีวิวให้ฟังนะครับ อาจจะ มีสปอยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสำหรับซีรีส์เรื่องเกมท้าตายหรือ Death's Game นะครับเขียนบทและกำกับโดยฮายองฮุน ถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะฮายองฮุน ซีรีส์เรื่อง Death's Game เนี่ย เป็นยังไงมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง หนังเริ่มต้นเล่าถึงชเวอีแจ เป็นชายหนุ่มที่ตั้งใจจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะโดยตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจหางานเพื่อเข้าบริษัทใหญ่ๆแต่ก็ ชีวิตกลับพลิกผัน โดยที่ ตัวเขาเองอ่ะเห็นคนถูกรถชนก็เลยเข้าไปช่วยทำให้เหตุการณ์เหล่านั้นอ่ะมันฝังใจเขาในวันที่เขากำลังจะไปสัมภาษณ์พอดีทำให้เขาอ่ะไม่สามารถที่จะสัมภาษณ์งานออกมาได้ดีได้เขาเลยไม่ได้ทำงานที่นั่นที่ที่เขาตั้งใจไว้แล้วชีวิตเขาอ่ะก็ต้องรอไปอีกหลายปีเพื่อที่จะให้ตัวเองได้สัมภาษณ์ในรอบใหม่ๆอีกครั้งในระหว่างนั้นอ่ะเขาก็ทำงานจิปาถะไปเรื่อยแหละแล้วก็ทำงานพวกส่งของบ้างแบกของบ้างอะไรเงี้ยแต่พอมันผ่านไปหลายๆปีอ่ะตัวเขาเองอ่ะเขาก็รู้สึกว่าคนอื่นอ่ะประสบความสำเร็จกันหมดแล้วมันก็เหลือแค่ตัวเขาอ่ะที่ยังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ขนของอยู่ก็ไม่รู้แฟนก็ยังรออยู่แม่ก็ยังรออยู่เขาก็เลยรู้สึกแย่กับตัวเอง ประจวบเหมาะกับ ชีวิตที่เขารู้สึกว่ามันเริ่มค่อยๆพังทลายลงอ่ะ ในวันนั้นอ่ะเขาก็บังเอิญบังเอิญเดินไปที่บ้านแฟนแล้วก็เห็นชายหนุ่มขับรถมาส่งเธอ แล้วก็มอบดอกไม้ให้ ไอ้ตัวพระเอกอ่ะชเวอีแจ ก็เลยรู้สึกแย่แล้วก็ บอกเลิกตัวนางเอกไปประจวบเหมาะกับวันที่เขากลับมาบ้านอ่ะ กลับมาที่ห้องเช่าเนาะ แล้วเขาเหมือนกับไม่ได้จ่ายค่าเช่ามาสักพักแล้วแหละ เจ้าของที่เช่าอ่ะเจ้าของห้องพักอ่ะ ก็ขนของออกมาหมดเลยวางไว้ข้างนอก จนเขารู้สึกว่าชีวิตเขาไม่เหลืออะไรเลยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายเขาก็ตัดสินใจกระโดดตึกตาย โดยเขียนจดหมายไว้ว่าการตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว สำหรับผม แต่การมีชีวิตอยู่เป็นเรื่องที่ยากสำหรับผม น่าจะเขียนประมาณเนี้ย ไอ้คำพูดเหล่านี้ มันทำให้ เทพแห่งความตายอ่ะรู้สึกไม่โอเคกับคำพูดของพระเอก ก่อนที่พระเอกจะลงไปในนรก ตัวเทพแห่งความตายก็เรียกพระเอกมานั่งคุย ตัวเทพแห่งความตายอ่ะพูดกับพระเอกว่าฉันจะทดสอบแกเอง โดยการให้แกมีชีวิตอยู่ในคนทั้งสิบสองคน ถ้าแกสามารถทำให้ชีวิตพวกเขาที่แกเข้าไปตรงจุดนั้นอ่ะรอดชีวิตได้ ฉันจะมอบชีวิตที่เหลืออยู่ของคนพวกนั้นให้แก หลังจากนั้นน่ะตัวเทพแห่งความตายก็บรรจุกระสุน แล้วก็ยิงเข้าไปที่หัวพระเอกปุ้ง พระเอกก็ได้เกิดเป็น ไม่ได้เกิดเป็น พระเอกได้ไปอยู่ณจุดจุดที่คนคนนั้นกำลังจะตาย คนแรกที่พระเอกไปเกิดเนี่ยเป็นประธานบริษัทที่กำลังนั่งอยู่บนเครื่องบิน ตัวพระเอกต้องทำยังไงก็ได้ให้ ตัวประธานเนี่ยมีชีวิตรอด พระเอกก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อให้ ไอ้ประธานเนี่ยรอด สุดท้ายแล้วก็ตาย น่าจะตายบนเครื่องบินหรือมั้ง ผมจำรายละเอียดไม่ค่อยได้นะ พอประธานตาย พระเอกก็กลับมาในโลกเดิม โลกแห่งความตาย แล้วก็คุยกับเทพแห่งความตายว่า ไหนบอกว่า มันสามารถเอาชีวิตรอดได้ไง ดูยังไงก็ไม่มีทางรอด ตัวเทพแห่งความตายก็บอกพระเอกว่านายต้องหาวิธีเอาเอง ว่าจะทำยังไง แล้วเทพแห่งความตายก็ยิงเข้าไปที่หัวพระเอกอีกที ปุ้ง พระเอกก็ไปเกิดเป็นอีกคน คนอีกคนหนึ่ง ตัวหนังก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆจนจบ ตัวผมอะ เริ่มรู้สึก เฮ้ย ตัวหนังแม่งเริ่มสนุกเรื่อยๆแล้ว สนุกขึ้นเรื่อยๆเลย จนทำให้ เออดูไปติดไปเริ่มมัน ตัวซีรีส์แม่ง ตัวซีรีส์เขาทำประมาณว่าถ้าคุณอยากดูหนังในหลายๆแบบอะหรือว่า หลายๆอารมณ์อะ หนังเรื่องเนี้ย มีครบทุกอารมณ์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน การ อ่าเป็นหนังเป็นหนังแนว แอคชั่นโรแมนติกดราม่า คือทุกๆทุกๆแนวในหนังอะ สามารถ ไม่ใช่สามารถดิ ทุกๆแนวในหนังอะยัดลงไปในซีรีส์เรื่องนี้หมดแล้วอะหนังเรื่องนี้ก็คือ The Best of the Best ในปี สองพัน ยี่สิบห้า เลยนะ สำหรับผมที่เพิ่งได้ดูอะก็เลยรู้สึกดีมากๆกับหนังเรื่องนี้ กับซีรีส์เรื่องนี้นะสำหรับซีรีส์เรื่อง Death Game นะครับผมไม่หวังอะไรเลย หวังว่าอยากให้มันมีภาคต่อแต่ก็น่าจะยากน่าจะเป็นเรื่องอื่นไปเลยเอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้โคตรสนุก เป็น the best of the best Death Game เกมท้าตาย ที่ถูกเขียนบทโดยฮายองฮุน เอาซะอยากตามซีรีส์ของเขาหลายๆเรื่องต่อเลยเกมท้าตาย Death Game นะครับเต็มสิบผมให้ สิบครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ